ขอสวัสดีทุกท่านนะครับผม พบกับเรานกแก้วยามเย็นนะครับผมทุกท่าน ช่วงบ่ายๆ เราเดินทางไปอุบลราชธานีนะครับทุกท่าน เพื่อที่จะไปแห่เทียนพรรษานะครับผม เราไปกับทีมของวัดป่าใหญ่นะครับทุกท่าน วัดมหาวนารามนะครับผม ทีนี้พอเรากลับมาแล้วนะครับผม เราก็มาดูคลิปนะครับผม ที่เพื่อนๆ เราได้พากันแห่อยู่นะครับผม แล้วก็เรากำลังทำขนมหน้านาง หน้านวลนะครับผมท่าน หรือว่าขนมใส่ไส้นะครับผม ใบตองมันเล็กเกิน <laughs> จะแม่งตัดตองก็จะแม่งตัดคือเจ้าของเนาะ
เอามา เอามา
แม่ ใบตองก็สะแม่นว่าตัดคือเจ้าของเนาะ อีปิอยู่ <laughs> โอ้ย จังแม่น กูก็เสียหัวซะดอก
กูก็ว่ามันอันน้อยนี่แหละ
ก็หางใหญ่ๆ ก็บ่เอา ก็เอามาก้านน้อยๆ นี่ครับ แล้วก็กำลังทำการห่อนะครับทุกท่าน เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปวัดนะครับผม
เอาไปวัดนี่เด้อ ให้ผู้ใด
โอ้ย เอา มื้ออื่นยายวีไม่ได้ไปทำงานดอก ฝนตก
ตกแต่เหิง
ไปเองเด้อมื้ออื่นน่ะ ไปวัดนั่น เสียที่ฐานเนี่ยมันตกอยู่มื้อนี้
ตกแต่เหิง ฝนเต้าตก
ตก ตกเบิดมื้อเบิดเว็นกับเขาบ่มาเอาไปเฮ็ดดอกงานนั่น
แต่สมเราเห็นขาดไปขาด ขาดย้ายมื้อนี้
เออ เอาเท่านั้นละอ้วน เพราะว่าเขาสินึ่งมันก็แห้งเขาอีก อีอ้วนเฮ็ดใหญ่เกิน ก้อนขนมมาหัวนี่ ใบตองเอาอีปิอยู่
เด้ เอาเฮ็ดใหม่
กำลังทำนะครับทุกท่าน กิจกรรมยามเย็น มันจะได้อยู่ประมาณ 30 ลูกนะครับทุกท่าน
ผู้วิจารณ์
ทำตั้งแต่เที่ยงนะ
เพิ่นนำมาซื้อแหนะพ่อมึง เพิ่นไปตึกแหกับ โอ้ เพิ่นไปกับหลานเพิ่น
ยายหวีก็เมาท์มอยอยู่นี่นะครับ
หน้าเพิ่นพุ่นล่ะ บ่มี บ่ได้ โอ้ย ว่าสิมาบ่หอยจักถ้วยสองถ้วยไปยายไหมออม
ใครอยากกินก็มากินเด้อ อันละ 10 บาท
ว่าซั่น ขายข่อยแหน่ ผู้เฮ็ดเป็น สิขายพันเท่าใดว่าซั่น
ขายให้ญาติอันละ 20 บาท
เอ้ย ข่อยเฮ็ดเป็น ข่อยเฮ็ด ตึกข่อย จะมีจักด่างแห แหอัน ได้หกว่าซั่น
กำลังดูแห่เทียน
ทุกอย่าง
มีคลิปหนึ่งอยู่ เลื่อนหาแม่คลิปไปที่
แหน้อย
อันนั้นนะ บอ เข้าของบอมนะ
บอมบ่มีพี่จี
คลิปที่มาไลฟ์สดนะ
บ่มี
เอาบ่ กูไปเบิ่งของไผเนาะบัดนี้
เขาโลดเนาะ